สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนตก มาเด้อดูเด้อค่ะ น้ำท่วม ท่วมเบิดเลยค่ะ ข้างบ้าน ท่วมจนล้นฝาย นี่ค่ะ โอ้ เย็นชุ่มฉ่ำค่ะ นู่นนะคะทุ่งนา หลังจากที่ร้อนมาหลายวันค่ะ ดูเด้อค่ะพี่น้อง โอ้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 มองไปทางไหนก็มีแต่น้ำค่ะ น้ำหง มีฮอดน้ำตกนะคะบรรยากาศยามเช้าเนาะค่ะ ดูนะคะอืมเย็นชุ่มฉ่ำไปหลายวันเลยดูค่ะ ขณะนี้เวลาตีห้าครึ่งนะคะ ค่ะพี่น้องคะ น้ำ โอ้น้ำท่วมสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ บรรยากาศตอนเช้าเช้าดูค่ะ เสียงอึ่ง เสียงเขียด เสียงกบ นี่ค่ะ อันนี้ข้างบ้านค่ะ ข้างบ้านก็ยังท่วมเลยค่ะ ดู ดูด้วยค่ะ ดูเอา นี่ค่ะ โอ้ ท่วมคักท่วมแน่ ตกคืนเดียว